สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะ Mercedes-Benz อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวกระจังหน้าของตัวรถสปอร์ตนะครับ สวยนะคันนี้ค่อนข้างสวยเลยแหละ รอบคันตำหนิไม่ค่อยมีครับ อ่า สีบางเดิมนะครับ โอ้ฝนตกแล้ว รถไม่ได้ล้างนะครับ ให้ดูความสดมันไปเลยนะ เนี่ย หลังคาบางๆนะครับ เอ่อ แม็กอลลอยสิบห้านะครับ ยางดีทั้งสี่เส้นนะครับ เนี่ยยางดอกเต็มๆอยู่นะ ใช้งานยาวๆ เนี่ย แล้วความเดิมบางนะคันนี้สวยเลยฮะ หนึ่งแปดศูนย์สปอร์ต คอมเพรสเซอร์นะครับ มีกล้องหลังด้วยนะครับ รอบคันโอเคเลย นี่ ภายนงภายในสะอาดนะครับ เนี่ยอันตัวนี้เป็นล็อกเด็กเปิดท้ายนะครับ อัตโนมัติ นี่ กุญแจ รอบคันสวยเลยคันนี้ เพดานสะอาดนะครับ ค่อนข้างดูแลค่อนข้างดีมากเลย ผู้หญิงใช้ใช้งานนะครับ มือที่สองนะครับ สะอาดสะอ้านไม่มีชนไม่มีจมน้ำแน่นอนครับ แสงจะมืดนิดนึงเพราะว่า ฝนกำลังจะตกละ เม็ดอาร์คยังอยู่ทุกเม็ดนะครับสอนซ้ายขวาอยู่ครบหมดเลยทั้งสี่บานนะครับ นี่เลยสอนซ้ายขวาอยู่ครบหมดทั้งสี่บานนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ ถ้ารถจมน้ำน้ำท่วมมาเนี่ย พวกด้านล่างพวกนี้จะเป็นสนิมนะครับ อันนี้ยังเดิมอยู่นะครับ ยังเดิมอยู่นะครับยังเดิมหมดเลยนะครับ อุปกรณ์ภายในสะอาดนะครับ ตำหนิมีตรงนี้นิดเดียวนะครับ แตกนิดเดียว เนี่ยติดอะไรก็ได้นะครับ อยู่เหมือนเดิม แอร์ด้านหลัง เย็นนะครับ มีชุดปฐมพยาบาลด้านหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ ตัวไหนเออตัวนี้ไม่มี ชุดนี้ไม่มี แอร์แบ็กแปดใบนะครับ หน้าสี่หลังสี่ นี่ ทั้งสี่บานประตูเดิมนะครับ ซ้อนซ้ายขวายังอยู่ครบหมดนะครับ นี่เม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดนะครับ หลังคาบางๆเลยนะครับ ซ้อนซ้ายขวานะครับ อยู่ครบ เม็ดอาร์คเออดึงไม่ออกแน่น เบาะไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แอร์ดิจิตอลสองฝั่งนะครับ ปรับได้ พร้อมกับกุญแจน้ำเต้ารีโมทนะครับ เล่นเลย อัตโนมัติ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่นะครับน้ำมันเกียร์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับไส้กรองเปลี่ยนใหม่หมดเลย ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดนะครับ นี่ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับไม่เคยชน ไม่เคยชนหน้าชนหลังแน่นอนคันนี้ เดิมหมดนะครับคานเดิม ซุ้มเดิมแก้มเดิมหมดนะครับ สีบางโปร่งนะครับ ฟังเสียงเครื่องกัน รถเบนซ์ออปชั่นมันเหลือล้ำจริงๆนะครับเนี่ย พวกนี้ก็จะเป็น ไฟออโต้นะครับ อันนี้ปรับเลื่อน สูงต่ำได้ พวงมาลัย multifunction นะครับ นี่ cruise control นะครับปรับควบคุมความเร็วได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบ อี เอส พี นะครับ ระบบสั่นสะเทือนของรถนะครับเวลาวิ่งแล้วแรงๆเร็วๆอย่างเงี้ย เจอทางโค้งอะไรเนี่ยระบบตัวนี้มันจะควบคุมให้ได้เวลาที่ เราเจอหมาเจออะไรอย่างเงี้ย ถนนลื่นอย่างเงี้ย ระบบตัวนี้มันจะควบคุมรถได้นะครับ central lock นะครับ ตัวนี้ก็ ปรับได้หมดนะครับเนี่ยเหมือนเหมือนโทรศัพท์เครื่องนึงเลย จี พี เอส นำทางได้หมดนะครับ อีกสามสิบวินาทีไปชมเครื่องกัน ไปชมเครื่องกัน เพราะว่าเวลาถ่ายคลิปแค่ห้านาทีเท่านั้นเอง เครื่องเงียบนะเครื่องคอมเพรสเซอร์นะครับตัวนี้เครื่องพันแปดนะครับประหยัดน้ำมันมากๆเลย นะเครื่องพันแปดฝาดำนะครับตัวใหม่แล้วนะครับเนี่ย ซุ้มเดิมแก้มเดิมนะครับไม่มีชนแน่นอนนะครับซุ้มเดิมแก้มเดิมหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ รอบคันสวยๆเลยนะครับ โอเคครับ